สวัสดีค่ะ Guten Tag <laughs> วันนี้จะมีเมนู มันฝรั่ง นะคะ วันนี้จะเป็นอันนี้แต่ เนื้อบด จะไปอบเป็นเมนู Freikäse เนื้อบดเดี๋ยวเข้าไปอบนะคะอันนี้ต้องอบก่อนแล้วก็จะออกมาเหลือง เขาแต่ฝรั่งเขาเรียกว่า Freikäse เนื้อบด เขาก็ผสมเนื้อบด เวลากินเสร็จก็จะ อันนี้เราจะมาปอกมันฝรั่งเนื้อบดวันนี้จะทำ เนื้อบดอบกับมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง แล้วก็ ตอนนี้กำลังจะเปิด เข้าไป แล้วก็จะมาทำ โอ้ น้องบอยชอบไหม Dessert สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ น่าทานไหมอุ้ย Mango <laughs> Mango big one
Big, genau.
ว่า พี่ลูกบอกดิ big one big one big ซัก <laughs> big one
Very big, big.
big one mango น่าทานไหม คะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเปิดเตรียม อันนี้ก็ใช้เวลาอบประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ1 ชั่วโมงจะ ตอนนี้กำลังเปิด แล้วก็จะเอาเข้าเตาอบ1 ชั่วโมง แล้วก็จะมาตุ๋นกระดูกหมู ต้มเล้งกระดูกหมูวันนี้นะคะ เนื้อหมูก็เตรียมมาไว้แล้วนะคะ ต้มเล้งกระดูกหมู เราจะมาต้มเล้งกระดูกหมู นี่ต้มจืด ต้มเล้ง ต้มซุปกระดูกหมู เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ต้มซุปกระดูกหมู ให้ไฟร้อนๆก่อนวันนี้เมนู จะมาทำต้มซุปกระดูกหมู ซุปกระดูกหมูกับ ซุปกระดูกหมูวันนี้จะเตรียมซุปกระดูกหมู ใส่กับผักกาดขาวนะคะ ซุปกระดูกหมู เราก็มาเตรียมผักเอาไว้ค่ะ เตรียมผักเอาไว้นะคะ ทำซุป วันที่จะมากำลังต้มให้เดือดก่อนนะคะ ซุปกระดูกหมูใส่ ต้มเล้งกระดูกหมู ดูสิคะต้มซุปต้มจืด น้ำเดือดแล้วจะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาหั่นผัก ต้มจืด อาจจะใส่แครอทลงไปด้วยใส่ น่าทานนะคะ วันนี้เมนูวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาหมัก หมักเลยค่ะหมัก ให้เข้ากันนะคะ หมักอันนี้เตรียมเอาเข้าอบนะคะ รอน้ำเดือดวันนี้เมนูวันนี้ น่าทานนะคะ เมนูวันนี้ น่าทานมากค่ะ เดี๋ยวนี้จะเอาเข้าเตาอบแล้วค่ะ รออีกแป๊บหนึ่ง พอออกมาจะเหลืองน่าทานมากนะคะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าค่ะทำซุปผัก ซุปผักนี่อร่อยไหม ซุปผักนี่ชอบซุปผักนะคะ ซุปผักกาดขาวใส่กระดูกหมู เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ต้ม ตุ๋นให้ หอมใส่กระเทียมพริกไทย ต้มจืดกระดูกหมูค่ะสด แซ่บๆเติมใครอยากมีผักอะไรก็เติมลงไปได้ค่ะ น่าทานมากนะคะ ทานเสร็จก็ ทำสวนเสร็จทานเสร็จเราก็จะได้มีพลังงานค่ะ ตอนนี้กำลัง ตั้งไฟค่ะจะเอาเข้าตู้เตาอบแล้วนะคะ ตอนนี้ Vivi กำลังตั้งไฟ นี่ค่ะจะเอาเข้าเตาอบแล้วนะคะ กำลังตั้งไฟค่ะโอ้ยถือขากล้อง ใหญ่มากนั่น โอเคค่ะจะเอาเข้าเตาอบแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อบประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ 180 องศานะคะสำหรับ ฟรายแคเซนค่ะ เอาเนื้อมาอบสำหรับแล้วก็จะมา เตรียมมันฝรั่งกันนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ดู มะม่วงลูกใหญ่มาก วิตามินซีสูงนะ มีกล้วยมีมะม่วง ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ บ๊ายบาย เนื้อบดเนื้อหมูบดกับมันฝรั่ง บ๊ายบาย แล้วก็ซุปซุปซุป ซุปกระดูกหมู น้ำซุปกำลังเดือดดูสิคะน้ำเดือดแล้วถึงจะเอา กระดูกหมูลงไปได้นะคะ จะทำต้องรอน้ำเดือดนะคะ นะพอน้ำเดือดพุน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 ถึงเอากระดูกหมูลงไปเลย ใส่ เล้งลงไปแล้วจะน้ำซุปจะได้อร่อยนะคะ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเราก็ค่อยมา เคี่ยวจนมา ผักเอาใส่ที่หลังนะคะมันจะอร่อยมากเลยค่ะ ผักกาดแล้วมาหั่นผักกาดขาวใส่ หอมมากเลยนะคะต้มเล้งกระดูกหมู ต้มเล้งก็ต้มจืดนะคะ โอ้ยหม้อดัง หม้อกำลังเดือดแล้วนะคะ ดูสิคะอุ้ย เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ